ดิฉัน Star Master สายฝนทุตาค่ะ ขอเรียกตัวเองว่าฝนละกันนะคะวันนี้นะ เป็นไงบ้างคะทุกท่านสบายดีไหมคะ วันนี้เรามาพบกับงาน Success Academy ออนไลน์ในรูปแบบใหม่นะคะ ก็รู้สึกหรูหราไหมคะ ตะการตานะคะ ตัวฝนเองก็รู้สึกตื่นเต้นนิดๆนะคะ รู้ว่าไปถึงมากหน่อยแล้วกันเนาะ <laughs> ค่ะ ก็เป็นบรรยากาศใหม่ๆนะคะสำหรับปี 2021 นะ ถือว่าเป็นการต้อนรับปีใหม่ ให้กับพวกเราทุกคนนะครอบครัวอะโทมี่แล้วกันนะคะ ค่ะ วันนี้ฝนจะมาเล่าเรื่องราวดีๆ สำหรับบริษัทอะโทมี่นะว่าอะโทมี่ของเราเนี่ยมีดีอย่างไร ให้กับทุกท่านได้รับฟัง แต่ก่อนอื่นนะคะขอแนะนำตัวสั้นๆก่อนนะคะว่า สำหรับตัวฝนเองนะคะเป็นคนที่ไม่มีประสบการณ์ในการทำธุรกิจแบบนี้มาก่อนค่ะ อะโทมี่ถือว่าเป็นที่แรกสำหรับฝนนะคะ ก็อย่างที่หลายท่านนะคะเคยฟังประวัติฝนมานะฝนก็มาจากเป็นแม่บ้านนะธรรมดาแล้วก็เกิดวิกฤตในครอบครัวสามี มีรายได้ไม่เพียงพอก็เลยคิดว่าอยากจะหารายได้เสริม พอเกิดความคิดอย่างนั้นปั๊บก็พอดีกับเป็นจังหวะเมื่อ3ปีก่อนเพื่อนของสามีได้มาแนะนำธุรกิจอะโทมี่ให้ฝนค่ะ แล้วผมก็ได้ฟังเขาพูดเรื่องราวของธุรกิจนี้ว่าเป็น shopping mall ออนไลน์นะ ไม่มีค่าสมัครไม่มีการรักษายอดอะ เหรอ เราก็เอะใจเพราะสองคำนี้นะคะทำให้ฝนตัดสินใจมาทำธุรกิจอะโทมี่เมื่อ3ปีก่อน นะคะ สองคำนี้มีความรู้สึกว่าพอได้ฟังปุ๊บเนี่ยมันมีความรู้สึกว่าเอ้ยมันก็เหมือนเราเป็นสมาชิก shopping mall ออนไลน์ทั่วไปหรือเป็นสมาชิกห้างสรรพสินค้าทั่วๆไปนั่นเอง นะคะเกิดความคิดอย่างนั้นก็เลยตัดสินใจทำเมื่อ3ปีก่อนจนถึงปัจจุบันนี้ก็ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่ง นะคะแล้วมีรายได้ที่จะดูแลครอบครัวแล้วก็ลูกด้วยแบ่งเบาภาระให้กับสามี พอฝนเริ่มมาศึกษานะคะ มาเรื่อยๆยิ่งมีความรู้สึกเข้าใจเฮ้ยอันนี้มันไม่ใช่ธุรกิจเล็กๆซะแล้ว เป็น big business เป็นธุรกิจที่ใครๆก็สามารถเดินเข้ามาแล้วทำได้แบบไม่ยาก นะคะ ค่ะเมื่อเดือน ที่แล้วนะคะธันวาคมวันที่18 2563 ใช่ไหมคะปี 2020 ที่ผ่านมา ท่านประธานปาร์คฮันกิน ท่านก็ได้ออกมาพูดให้กำลังใจ กับนักธุรกิจอะโทมี่ทั่วโลก ท่านบอกว่าพอเกิดวิกฤตโควิด -19 ก็อยากให้ทุกคนคิดว่านี่มันคือ วิกฤตคือโอกาส มันเหมือนลมพายุแรง ที่กำลังถาโถม นะมาหาเรา ฉะนั้นเราจะต้องทำตัวเป็นว่าว ที่พร้อมที่จะโบยบินให้แรงและสูงที่สุด ในช่วงที่ลมพัดแรงเท่าที่เราจะทำได้ ท่านบอกว่าไม่ต้องหวาดกลัว ผมจะเป็นคนแรกที่วิ่งออกไปข้างหน้า แล้วทำให้ทุกคนดูเป็นตัวอย่าง ผู้ชายท่านนี้เป็นท่านที่ สุดยอดจริงๆนะคะสุดยอดจริงๆหลายๆท่านที่ได้เข้ามาศึกษาธุรกิจอะโทมี่บางคนยังไม่รู้เลยว่าธุรกิจดีหรือไม่ดีสินค้าดีแค่ไหนยังไม่รู้แต่พอได้ฟัง คำบรรยายของท่านประธานได้ฟังวิสัยทัศน์ ตกใจ แล้วก็ชอบแล้วตัดสินใจทำ เพราะท่านประธาน เพราะวิสัยทัศน์ของท่านประธาน สุดยอดไหมคะ ในช่วงนี้นะคะมันมีวิกฤตโควิด -19 ก็ท่านก็ออกมาให้กำลังใจกับทุกๆคน นะแล้วก็ให้คำขวัญนะคะอย่างที่กรรมการผู้จัดการนะคะท่านอีภูยองได้กล่าวไปเมื่อกี้ นะคะคือยังจะแท็กใช่ไหม ยังจะแท็กฝนขอเสริมนิดนึง มันเป็นภาษาโบราณของคนเกาหลีซึ่งถ้าพูดคำนี้คุณต้องเลือกหนึ่งอย่าง คุณต้องเลือกมาหนึ่งอย่าง คนเกาหลีคิดอย่างนั้นค่ะ แต่ท่านประธานปางฮันกินคิดแปลก เปลี่ยนเลยค่ะ มาคิดหนึ่งอย่างไม่ได้มันจะต้องทำทั้งสองอย่าง โดยนำมาปรับใช้ในธุรกิจอะโทมี่ค่ะ ก็เลยมีคำว่า absolute price absolute quality ค่ะ เห็นไหมคะ สินค้าที่มีคุณภาพที่ดีที่สุด แล้วมาขายในราคาที่ย่อมเยา สบายกระเป๋า เห็นไหมคะไม่มีใครทำค่ะแบบนี้ มีที่อะโทมี่ที่เดียวณเวลานี้ เห็นไหมคะแล้วยังมีอีกหนึ่งคำค่ะที่ท่านนำมาปรับใช้ ท่านบอกว่าปกติแล้วเนี่ย ห้างสรรพสินค้าทั่วๆไปหรือช้อปปิ้งมอลล์ออนไลน์เขาจะให้ความสำคัญกับกลุ่มของผู้บริโภคค่ะ ใช่ไหมคะแต่ถ้าเป็นธุรกิจแบบ MLM ที่คล้ายๆอะโทมี่หน่อย คือเวลาเราซื้อกินซื้อใช้มันก็จะมีเงินคอมมิชชั่นกลับมาใช่ไหมคะ เขาก็จะให้ความสำคัญกับนักธุรกิจอย่างเดียว ผู้บริโภคก็จะไม่เท่าไหร่ แต่อะโทมี่ นะคะได้ใช้คำขวัญบอกว่ายังจาแท็กอี เอาทั้งสองอย่าง ผู้บริโภคก็สำคัญ นักธุรกิจก็สำคัญ เลยทำให้เราขายสินค้าที่มีคุณภาพดี ในราคา ทั่วๆไป ที่คนอื่นเขาขายกัน เห็นไหมคะ ถ้าเทียบเท่าคุณภาพแล้วก็ของอะโทมี่คุณภาพสูงกว่า ถ้าราคาเดียวกันนะ เห็นไหมคะ จากกลยุทธ์ของการตลาดนี้เลยทำให้อะโทมี่ของเราเติบโตแบบก้าวกระโดด อะโทมี่ของเราก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 2009 ค่ะ นับถึงตอนนั้นถึงวันนี้ นะได้ 11 ปีแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะอะโทมี่ได้ขยายทั่วโลกไปกว่า 18 ประเทศค่ะ เราเป็น global business ค่ะ หนึ่งรหัสสามารถทำธุรกิจได้ทั่วโลก เห็นไหมคะ เมื่อปีที่แล้ว 2020 ค่ะ ยอดขายแม้ว่าเราจะเจอวิกฤตโควิด -19 แต่ยอดขายเราเติบโตถึง 60,000 ล้านบาทค่ะ เห็นไหมคะ แล้วในปี 2020 ที่ผ่านมานะ ในช่วงวิกฤตโควิด -19 ที่ผู้คนไม่สามารถเดินทางไปไหนมาไหนได้ แต่อะโทมี่สามารถเปิดสาขาในต่างประเทศได้ถึง 4 ประเทศค่ะ เห็นไหมคะ มีที่ไหนเอ่ย จีน ใช่ไหมโคลอมเบีย นะคะอินเดีย อะไรอีกคะฮ่องกง แล้วในปีนี้ค่ะ ท่านประธานคิดว่าเราจะเติบโตแบบก้าวกระโดดอีกครั้งหนึ่งในปี 2021 เราจะมีเปิดที่ตุรกี คาซัคสถาน นิวซีแลนด์ เยอรมนี และสหราชอาณาจักร ว้าว ใช่ไหม หลายคนถ้ามีญาติพี่น้องอยู่ประเทศไหนก็ตามแต่นะ รีบติดต่อไปเชียว นะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ติดต่อใครติดต่อคะคนอื่นเขาติดต่อ นะแล้วเราจะใช้คำว่า โอ้เสียดายจัง โอ้รู้งี้ อย่าใช้คำนี้นะคะ นะคะตอนนี้นะคะปัจจุบันเรามีสมาชิกใน Global Atomy เรานะคะคือสาขาต่างประเทศไม่นับประเทศเกาหลีนะคะกว่า 15 ล้านคนค่ะ เนื่องจากว่าเรามีบริษัทที่มั่นคงแล้วมี partnership ที่แข็งแกร่งนะคะโดยมีสถาบันวิจัยปรมาณูนะคะคอยวิจัยสินค้าแล้วอัปเดตสินค้าให้เราต่างๆเนี่ย นะคะเป็นสินค้านวัตกรรมดีๆทั้งนั้นสุดเยี่ยมทั้งนั้น เราก็ยังมีกลยุทธ์ที่ดีที่สุดคือ Masstige ค่ะ เราใช้กลยุทธ์นี้ก็คือผลิตสิ่งที่มีคุณค่าที่สุด ในจำนวนที่เยอะๆค่ะ เลยส่งผลให้ผลักดันแนวคิด ที่เราเรียกกันว่าผลิตสินค้าที่ดีที่สุดในราคาที่เบากระเป๋าคือ absolute price absolute quality นั่นเอง ผลักดันให้คำคำนี้นะคะด้วยคุณภาพของสินค้าที่ดีเยี่ยม ในราคาที่มันไม่แพงเลยทำให้ไม่ว่าใครจะมีอายุมากน้อยการศึกษาไม่เกี่ยวคนธรรมดาธรรมดาก็สามารถเดินเข้ามาสมัครสมาชิกและทำธุรกิจ อะโทมี่ได้เลย และสามารถประสบความสำเร็จได้เหมือนคนอื่น ด้วย ไม่จำเป็นต้องมีเงินทองไม่จำเป็นต้องมีต้นทุนสูง ขอแค่มีความขยันหมั่นเพียร นะคะก็สามารถประสบความสำเร็จได้ นะคะแล้วเรายังมีสินค้านะคะตัวพระเอกนางเอกของเราอีกหลายตัวเลยแต่วันนี้นำตัวเด็ดๆมาก่อนนะคะอย่างเช่นตัว Absolute Skin Care ของเรา ได้รับรางวัลนะ IR 52 จางยอนชิวนะคะที่ประเทศเกาหลีใต้เมื่อปีที่แล้วนี่เอง 2020 นะคะ รางวัลนี้นะคะเป็นการประกวด เครื่องสำอางที่ดีที่สุด ใช้เทคโนโลยีที่เยี่ยมยอดที่สุดกับการดูแลสกินแคร์ผิว นะอะโทมี่ของเราชุด Absolute นี้เราได้รางวัลถือว่าสุดเยี่ยมน่าภาคภูมิใจมากเลยนะคะ เพราะว่ามีหลายแบรนด์นะคะที่ส่งเข้ามาประกวดกันถึง52สัปดาห์ ชุดนี้ไม่ธรรมดาใครที่ยังไม่ลองใช้ลองไปใช้ดูนะคะ ค่ะอีกชุดหนึ่งค่ะเรามีชุด The Flame Skin Care ด้วยซึ่งเป็นชุดที่รองลงมาหน่อยนะคะมีหลายคนชอบนะคะชุดนี้ราคาก็เบาลงมาหน่อย นะแต่ไม่ได้ดูแลเรื่องของการผิวย้อนวัยอะไรอย่างเงี้ยแต่อาจทำให้หน้าชุ่มชื้นเต่งตึงเหมาะสำหรับคนที่มีอายุ 40 ปีลงมาเราได้รับรางวัล IF Design Award ค่ะคือแพคเกจจิ้งสวยงามที่ประเทศเกาหลีใต้ก็เหมือนกัน2รางวัลนี้เป็นรางวัลที่น่าภาคภูมิใจถือว่าสุดยอดของ รางวัลแล้วนะคะในประเทศเกาหลีใต้นะคะในเกาหลียังผลิตสินค้าหลายแบรนด์นะคะที่มีชื่อเสียงระดับโลก นะคะแต่อะโทมี่ของเรานะคะตัวสกินแคร์2ตัวนี้ได้รางวัลมานี่ไม่ใช่ธรรมดาเหมือนกันเนาะนะคะค่ะสำหรับตัวพระเอกของเราก็มีตัวเฮโมฮิมค่ะ เฮโมฮิมเราได้รับนะยอดขายอันดับหนึ่งติดต่อกัน6ปีซ้อนน่ะ โอ้โหไม่ใช่ธรรมดา นะคะ ซึ่งค่อยฟังใน part ของสินค้าเนาะรอต่อไปนะคะรอดูต่อไปใน part ของสินค้าว่าวันนี้เรามีผลิตภัณฑ์อะไรดีๆมานำเสนอ เห็นไหมคะว่าเนี่ยค่ะด้วยสินค้าที่สุดเยี่ยมในราคาที่มันไม่แพง นะเราก็ได้รางวัล top มูลค่าส่งออกคือ top brand นะคะเมื่อปี 2020 ได้ ยอดขายถึง 190 ล้านเหรียญ US ดอลลาร์ ทำให้เราเติบโตเป็นอันดับที่ 11 ของโลกไปแล้วค่ะตอนนี้ค่ะ ปรบมือดังๆให้อะโทมี่ของเราหน่อย ขอบคุณค่ะ <laughs> ค่ะให้กำลังใจตัวเองเนาะภูมิใจที่สุดเลยอะนะคะที่ได้ทำธุรกิจอะโทมี่ ค่ะอะโทมี่ของเรานะคะเป็น shopping mall ออนไลน์ขนาดใหญ่ไปแล้ว นะคะอยู่ในลำดับที่ 11 ของโลกนี่ไม่ใช่ธรรมดาแล้วปีนี้เราก็คาดว่า เราจะได้ตัวเลขเดียวค่ะ อันดับ 5 ดีไหมคะของโลกนะ ได้แน่นอนค่ะ นะคะ แล้วก็ท่านประธานปังฮันคินนะคะด้วยที่บอกว่าท่าน ก่อตั้งบริษัทนี้มาแล้วสร้างนะคะแอปพลิเคชัน shopping mall ออนไลน์เตรียมห้างสรรพสินค้าออนไลน์ส่วนบุคคลไว้ให้เราเรียบร้อย และตอนนี้ข่าวดีที่สุดก็คือ ท่านได้จดลิขสิทธิ์ แพลตฟอร์มไปเรียบร้อยแล้วค่ะในนามชื่อ APP มาจากคำว่า Atomy Personal Platform ค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้นะคะถือว่าท่านเตรียมห้างสรรพสินค้าออนไลน์นะคะสำหรับทุกๆคนเป็นห้างสรรพสินค้าส่วนบุคคลเอาง่ายๆ ทุกท่านที่สมัครสมาชิกเข้ามาในธุรกิจอะโทมี่ถือว่าท่านเป็นเจ้าของห้างสรรพสินค้าออนไลน์นั่นเอง เปิด 24 ชั่วโมง ขายตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบอุ้ยมีเรือรบไหมเนี่ย <laughs> นะคะขายทุกอย่างนั่นเองนะคะที่จำเป็นต้องใช้ในชีวิตประจำวัน ห้างสรรพสินค้าออนไลน์ยังเปิด 24 ชั่วโมงด้วยโอ้อะไรจะดีขนาดนี้ เราไม่ต้องลงทุนเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านเลยอะ นั่นหมายถึงว่าคนไม่มีต้นทุนคนต้นทุนน้อยก็สามารถมาทำได้นั่นเอง เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะท่านจดลิขสิทธิ์ไปเรียบร้อยแล้วเตรียมพร้อมห้างสรรพสินค้าออนไลน์ส่วนบุคคลให้กับคนทั่วโลก เพื่อช่วยเหลือคนทั่วโลก ให้มีอยู่มีกินจากการใช้จ่ายซื้อกินซื้อใช้ เพราะเราซื้อกินซื้อใช้ เราก็จะมีเงินกลับคืนมา เห็นไหมคะ สุดเยี่ยมเลยทีเดียว และอะโทมี่ของเรานะคะ ยังมีระบบสู่ความสำเร็จเนื่องจากแนวคิดของท่านประธานอีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่า เป้าหมายสูงสุดของบริษัทไม่ใช่ผลกำไรของบริษัทแต่คือการประสบความสำเร็จของ partner นั่นเอง เห็นไหมคะ เราก็ยังมีระบบสู่ความสำเร็จ เพื่อคอยผลักดันให้สมาชิกทุกคน ไปถึงเป้าหมายปลายทาง มีอยู่มีกินมีรายได้ที่ดี นะคะระบบแรกคือศูนย์การเรียนรู้ค่ะ Education Center เป็นศูนย์การเรียนรู้นะคะเป็นศูนย์กลางในการกระจายสินค้าตามแต่ละจุดในกรุงเทพมหานครก็มีหลายที่ต่างจังหวัดก็มีหลายจังหวัด นะคะทุกท่านสามารถเดินเข้าไปเรียนรู้ระบบสินค้าแผน แล้วก็ติดต่อรับสินค้าได้ที่นั่นได้เลย นะคะ ตอนนี้ก็จะมีออนไลน์ใช่ไหมคะก็สามารถใช้ช่องทางออนไลน์ในการติดต่อได้แล้วเรายังมี One Day Seminar ซึ่งเราจะจัดทุกๆสัปดาห์ตอนนี้เราเจอวิกฤตโควิด -19 เราก็จะเปลี่ยน นะ มาเป็นรูปแบบของออนไลน์นะคะซึ่งก็ได้ on air ไปแล้วเนาะหลายๆท่านก็คงจะได้รับชมไปเรียบร้อย นะคะเนี่ยค่ะสัปดาห์ละ1ครั้งถ้าตรงกับ Success Academy เราก็จะจัดในวันอังคารใช่ไหมคะแต่ปกติเราจัดวันพฤหัสบดีใช่ไหมคะก็อยากให้ทุกท่านติดตามอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วยังมีงาน Success Academy แบบเนี้ย นะแบบที่เราเจอกันวันเนี้ย อันนี้ก็เป็นในรูปแบบของงาน Success Academy ซึ่งจะมีเนื้อหาที่เข้มข้นมากขึ้น นะคะสำหรับใครที่อยากจะประสบความสำเร็จเร็วๆจะต้องติดตามเรียนรู้ให้สม่ำเสมอ นะแล้วเรายังมี Global Seminar ด้วย ไม่ว่าเราจะไปประเทศไหนนะคะในสาขานะคะทุกๆประเทศที่ Atomy เราไปเปิดท่านสามารถเข้าไปเรียนรู้ระบบออนไลน์แบบนี้ได้เลย นะคะ ซึ่งอย่างสมมุตินะคนไต้หวันสิงคโปร์มาอยู่ประเทศไทยเขาก็สามารถมาติดต่อประสานงานที่สำนักงานใหญ่ Atomy เราได้ Atomy Thailand แล้วก็ติดตามช่องทางออนไลน์ได้เห็นไหมคะ นี่ค่ะแล้วก็ Atomy ของเรานะคะ ปี 2020 ที่ผ่านมาเรามีคนที่ประสบความสำเร็จนะคะเรามีผู้ที่ประสบความสำเร็จขึ้นตำแหน่งถึง 28,598 คน ว้าว แค่ปีเดียวนะคะเกือบ 30,000 คนนะคนที่ขึ้นตำแหน่งอะ แล้วยังมีสมาชิกที่ประสบความสำเร็จ เข้า Leader Club ถึง172 คนน่ะ ปี 2020 ปีเดียวนะคะ172 คน Leader Club เนี่ยคือนะสมาชิกที่มีรายได้ต่อปี 3 ล้านบาทขึ้นไปนั่นเอง เห็นไหมคะ อะโทมี่ไม่ใช่ธรรมดาค่ะ สามารถสร้างช่วยให้ทุกคนประสบความสำเร็จ ได้ง่ายๆนะคะ ตอนท้ายนี้นะคะอะโทมี่ของเราค่ะ เป็นบริษัทที่เติบโตแบบก้าวกระโดดอย่างที่ทุกท่านได้รับทราบ แต่รู้ไหมคะว่า เริ่มแรกๆเลยเนี่ยการก่อตั้งบริษัทช่างยากลำบากเหลือเกิน นักธุรกิจส่วนใหญ่17คนแรกที่มานั่งประชุมเนี่ยเป็นนักธุรกิจที่ติดแบล็คลิสต์ทั้งนั้น ท่านประธานปังฮันกินก่อตั้งบริษัทด้วยความยากลำบากแม้กระทั่งสำนักงานยังไม่มีเลยอะต้องไปอาศัยร้านอาหารของเพื่อน ใช้กระดาษ A4 เขียนว่าสำนักงานใหญ่อะโทมี่ กระดาษ A4 นะคะแปะไว้ที่หน้าร้าน เนี่ยค่ะ จากวันนั้นถึงวันนี้11ปี เติบโตแบบก้าวกระโดด ท่านผู้นี้ไม่ใช่ธรรมดาค่ะ วิสัยทัศน์ของท่านน่าทึ่งมาก แล้วสิ่งที่ไม่เหมือนใคร และก็ไม่มีใครลอกเลียนแบบได้วันนี้ ฝนนำ VOD มาฝากค่ะทุกท่าน เป็นเรื่องราวที่ท่านประธานปาร์คฮันคินได้กล่าวถึงตอนที่ท่านก่อตั้งบริษัทใหม่ๆ แล้วก็สร้างนะโน้ตฮาวอันนี้มา ที่ใครๆก็ไม่สามารถลอกเลียนแบบได้เลย อันแรกคือ อะโทมี่ของเรามีทรัพย์สินหรือสมบัติที่มีคุณค่าและทรงพลังที่สุด ก็คือ เรามีท่านประธานปาร์คฮันคินค่ะ หายากนะคะปรบมือดังๆให้ท่านประธานปาร์คฮันคินหน่อยค่ะ หายากนะคะ คนที่จะมีวิสัยทัศน์ที่ดีแบบนี้ ท่านเป็นผู้กล้าแล้วก็นักสู้ สามารถเปลี่ยนประวัติศาสตร์ธุรกิจเครือข่ายแบบที่ทุกคนเคยกลัว มีค่าสมัครมีการรักษายอด นะคะ ต้องมาโกหกคนโน่นนั่นนี่เอาคนมาอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ใช่ค่ะ ท่านบอกว่าถ้าทุกคนจะมาทำธุรกิจอะโทมี่คุณจะต้องทำธุรกิจด้วยความดีและความซื่อสัตย์ อันนี้เป็นแนวความคิดที่ท่าน คอยเฝ้าสอนนักธุรกิจอะโทมี่อยู่ตลอดเวลา ให้เป็นนักธุรกิจนิสัยดี มีคุณธรรมในการทำธุรกิจ การที่ท่านจะเดินออกไป นะหรือไปพูดกับใครสักคนข้อมูลจะต้องเป็นความจริง อยู่ในฐานของความจริง ความดีมีคุณธรรม อย่าเอาคนอื่นมาเป็นเครื่องมือเพียงแค่ว่าจะให้ท่านมีเงินเยอะๆแล้วก็ผลักดันให้ท่านประสบความสำเร็จอย่าคิดแค่นั้นค่ะ อย่างที่ฝนกล่าวไปตอนแรกค่ะทุกท่าน ชีวิตที่มีคุณค่าคือการได้ทำเพื่อคนอื่น มันมีความหมายในยะในธุรกิจอะโทมี่ค่ะ อะโทมี่สอนว่าทุกคนที่ประสบความสำเร็จแล้วจะต้องรู้จักแบ่งปัน อะโทมี่สอนว่าถ้าคุณทำธุรกิจแล้วคุณอย่าไปโกหกคนอื่นพยายามรักษาสัญญาหรือคำพูดที่ให้ไว้ ท่านประธานปางฮันคินเฝ้าอบรมเราอย่างนี้มาตลอดเวลา และข้อที่สองก็คือการเติบโตร่วมกันค่ะการร่วมแรงร่วมใจนั่นเอง ในช่วงแรกๆนะคะยุคที่ท่านสอนนะคะ leader ในสมัยนั้นเนี่ย ก็ต้องอาศัยเวลาเหมือนกันไม่ใช่ทำได้ง่ายๆนะคะท่านถึงบอกว่าไม่มีใครลอกเลียนแบบได้ไงเพราะอะโทมี่ก็เกือบทำไม่ได้เหมือนกัน แต่นักธุรกิจส่วนใหญ่ก็เชื่อในท่านประธานรักในท่านประธาน ก็เลยทำให้อะโทมี่ของเราเติบโตอย่างก้าวกระโดดมาจนถึงทุกวันนี้เพราะเราใช้กลยุทธ์หรือโน้ตฮาวที่ไม่เหมือนใครคือการเติบโตร่วมกัน ส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นอยากจะให้ทุกท่านติดตามชมคลิปของท่านประธานก่อนที่ฝนจะจบ นะคะสุดท้ายฝนอยากจะฝากไว้ค่ะ ทุกท่านคะ ชีวิตคนเราเกิดมา เรารู้วันเกิดแต่เราไม่รู้วันตาย ฝนจะบอกตัวเองอยู่เสมอค่ะ ว่าการที่เราจะทำอะไรสักอย่าง สิ่งนั้นจะต้องดี ซื่อสัตย์และก็มีคุณธรรมโดยคำนึงหลักการใช้ชีวิตหลักการสอนของท่านประธานเสมอค่ะ ฝนดีใจมากที่ฝนมาค้นพบธุรกิจแบบนี้ ทำให้ผู้หญิงธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ประสบความสำเร็จ จงมีรายได้6 หลัก ฝนจะใช้ชีวิตทุกวันทุกวันอย่างมีคุณค่า แม้ว่าเราจะเจอวิกฤตแต่ฝนก็จะฟังท่านประธานและจะทำตามท่านประธาน แม้ว่าลมพัดแรงแค่ไหนเราก็ต้องลิ่งเป็นว่าวยิ่งเป็นว่าวบินให้สูงที่สุดถือโอกาสนี้ใครไม่ทำเราทำใครหยุดเราทำใครหยุดเราวิ่ง คิดอย่างนี้อยู่เสมอค่ะ ทุกท่านก็เป็นอย่างนั้นใช่ไหมคะขอให้ทุกท่านสู้ๆนะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ยังไงเราพบกันที่ความสำเร็จค่ะชมคลิปวิดีโอของท่านประธานเลยสำหรับวันนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ